โอ้ได้ กาชาดไทยนะคะวันนี้เดินทางมาแล้วเอาอะไรคะพี่ ไปแจกของน่ารักมากถูกต้องนะคะตอนนี้ยังไม่ได้เสด็จไปไหนเลยอันเรื่องการหน้าตาหล่อเหลาเอาการกันเลยทีเดียว เดี๋ยวใครชอบคนไหนก็เอากลับบ้านไปแล้วกันนะคะเอาศิลปินอิสระนะคะก็ยังมีเครื่องเขียนบริษัทถามว่าศิลปินจาก RS เมื่อสักครู่น้องๆหน้าตาน่ารักมาก
สวัสดีครับซีครับ
สวัสดีค่ะ เป็นพริกไทยนะคะ
ตอนนี้นะเราก็อยู่ที่
กาญจนบุร
ถูกีแล้วใช่
ที่อำเภอทองผาภูมินะคะ วันนี้ก็มามอบกิจกรรม
ผ้าห่มใช่ต้านภัยหนาวด้วย
ผ้าห่มด้วยแล้วก็มีอะไรบ้าง
มีผ้าห่มมีนม
เทาเสื้อผ้า
มีถุง้เท้ามีผ้าพันคอ มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยใช่ครับ
ใช่ค่ะเป็นกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติให้กับในหลวงของเรานะคะ
ใช่แล้วครับ
แล้วก็ที่สำคัญเลยต้องขอบคุณสภากาชาดด้วยวันนี้
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ ขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสเรามาที่นี่แล้วก็มา
นึกว่าคุณหมอนึกว่าคุณหมอ
ไม่ใช่หมอ <laughs> เป็นพยาบาลเอ้ย
<laughs> ไม่ค่ะเดี๋ยวจะพาซีมาถอนฟันที่นี่ค่ะ
<laughs> ครับนั่นแหละครับ ก็ <laughs> กลับเข้าเรื่องละต้องขอขอบคุณสภากาชาดนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณ กองทัพอากาศใช่
ต้องถามความรู้สึกวันนี้เป็นไงคะมอบของให้น้องรู้สึกสนุกไหมเพราะว่าน้องๆนี่แบบกรี๊ดซีมาก
สนุกมาก ใช่ สนุกมากสนุกมากวันนี้เมื่อกี้เดินมาปุ๊บโอ้โหกรี๊ดใหญ่ พอเขากรี๊ดเราก็ขอกอดสักนิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่ ก็ดีใจครับ
ค่ะก็ยังไงก็ต้องขอบคุณนะคะ
ครับ